มันมีหมาตัวหนึ่งมาบ้านหนาคืออีนุ่มนิ่มคืออีนุ่มนิ่มแบบหนางงๆเนี่ยเนาะ เขาเกิดไม่กินข้าวก็
มานี่มา
เอา
โอ้ยหูตึงแล้ว
อ้างแต่ว่าเป็นหมาวัดมึงว่าตู่เนาะ
เขามีข้าวกินอยู่
คนนี้เหรอจะมาหลอกกูมาหามันสิบาเด้
ไม่จะเอากระดูกไงนี่กระดูก
ดูถูกมันมา
<laughs> หลวงพ่อไปกินกระดูกเทื่อเด้
ไม่ได้
หลวงพ่อไม่กินกระดูก
บ้านมันก็กูได้กินเนื้อย่างกูเนี่ย
เซตทีมตลกปีนี้มีแต่สวยๆยกเว้นเอ็มออนดูอ้วนขึ้นมากเอาฟังครับ
อ๋อ
มึงอ่านเอาเองอีเป็ด
จักว่าสิฟ้าวไปยั่งหมู่เขากับบ่ทันออก คันสิออกมานี่ก็แสดงว่าต้อง มาทางเฮานี่นี่
อืมเออลุก
พุ่นออกไปพุ่นน่ะ
อันมันโค้งไม่ได้เหมือนเดิม
บ่ได้ดอกมันค่าตัวดันค่าโคกันนี่
ตำเลยจะบูบูโลด
ตามเลยอยู่บ้านทุ่ม
เราหิวเข่าวแล้วเราจะไปกินก้อย
สวัสดีสองร้อยเจ็ดสิบสามยูนะคะส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
จุดอนุวัฒน์เนี่ย
ส่งของขวัญวันเกิดย้อนหลังให้เจนามได้นะคะ วันเกิดไม่ได้ไลฟ์ค่ะเขายกเลิกงานแต่วันเกิดค่ะ
น้ำ
ผมล่วงหน้าได้ไหม
ฮะ
ล่วงหน้าได้ไหม
ล่วงหน้าเลยเหรอ
น้ำ
ปีหนึ่งเลยนะ
มึงใส่แล้วมันแมทกันยังไงแม่มันแมทสำหรับหนูนั่นมากูไปเพราะเป็นเลย
ไม่แม่
ปีหนึ่งที่ไหน เดือนธันวานี่
เดือนธันวา
จะถึงเนี่ย
หกวันที่หกเหรอหรือวันที่เท่าไหร่นะคุณเก้า
หกของหกของพี่ท็อปอืม คุณอุ้ยเต็มเลย
อืม
วันที่เก้าใช่ไหมมันเกิดหนูอ่ะ
ครับ
วันที่เก้าเราอยู่ไหนกรุงเทพไหม
ว่า
เขาเข่าเขาไงบ่แม่นตี
แต่เดือนหน้าน่ะเรามีแต่ภาคกลาง
ล่าได้บ่
มีภาคอีสานสามมือขอนแก่นร้อยเอ็ดอุดร ที่เหลือฝุ่นเพชรบูรณ์เบิดฝุ่นเบิด
เดือนหน้า หน้ามิถุนา
เนาะ เยี่ยม
กูพัฒนาใส่หนีพ่องวดอยู่สิมันมีตัวหน้าอย่าง
ไม่มีใครส่งของขวัญให้เลย
เปิดฤดูกาลไปเปิดวงมาความสวยมาก
ส่งยานอวกาศจะกิน อ่าบักกอกน้ำทางจมูก คุณต้องเสี่ยงร่วมเสี่ยงตายขนาดนั้นเลยเหรอปัจจุบันนี้
เอาอย่าพากินกำลังสิส่งให้
ยาวา มัน
เสียบดังเมื่อกี้
มันเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยจากกี่หมื่นเนอะ
ถ้าเติมมันก็เยอะอยู่
แต่ของหนูมีใช่ไหม
ไม่มี คนเล่น
แต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนที่หนูมีหนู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 ซื้อไว้หรือว่ามีคนส่งให้มา
ไม่ครับมันต้องมันต้องเติมเหรียญ
คนส่งหา
เอาเอาของขวัญที่
แต่เสียดายอ่ะเสีย
ที่เขาส่งให้ไปแลก
นั่นแหละ แต่ว่ามันเสียดายเสียดายเด
เสียดายอ่ะเสียเสียดายยังหูบอเสีย้
เสียดาย
โอ้
แต่ว่าปีนั้น ได้เบิดตัวอย่างอีหลีที่เป็นรางวัลใหญ่ๆปีผู้สาวนาคนะ
ฉันเคยได้แบบว่าเนี่ยต้าวหยองให้อันอะไรนะหนูให้ทะเลใช่ไหมให้
ได้แบบ
ได้รถไฟได้อะไร
ก็เคยได้เป็นยังเพีย
ของเป็ด
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันมีอย่างแปลกๆมา
เยอะอยู่ครับแต่ว่ามันมีแต่อันแพง
บ้านบ้านไม่พูดทรงไห้
นุ่มนิ่มถือว่าแปลกปะ
แปลกสุด
อุ้ยทรงอุ้ยทรงนี้นุ่มนิ่ม
ๆอย่าว่าให้น้อง
บักลาต้าวหยองอันเนี่ยแค่น้ำ
กระบังหน้านางคือจั่งอั่นเอาด่างเขียวมาหุ้มนี่ล่ะกระบังหน้านางแหม
อันนี้เรื่องฟังเรื่องหัวเนี่ย
เอาด่างเขียว
ด่างเขียวมาหุ้มหัว
น้องใส่หมวกแก๊ป
ว่า
เวลาบอกเวลาบอกว่า
อันกระบังกระบังน้องมันยุบเหรอแม่มันคือคนควกเอากันเนี่ย
ไม่ดูของพี่เซนของพี่เซนเหมือนตั้งฉากเลยวันเนี้ย
ตั้งแต่เสียงกับหัวพี่เอ็มอ่อนผู้หายคือบางท่าน
พูดเลยนะ อยากนัดตบบ่
ผู้งามไม่ใช่ผู้ให้
ฮะ
ผู้งาม
อ๋ออ๋อ
เห็นบ่นี่แหละอีน่ามันชอบโกหก บางทีพี่ก็ไม่อยากพูดนะ
เล่นแบบนี้ต้องมีเทพมาเปย์ของขวัญให้นะคะรถไฟเลย
ล่างบักทั่วไปไว้แต่ต่ำมือแรกเลยเป็นยังไง
แม่บางทีตำแหลกมาบางทีไปตำรถได้อีก
พวกเทพ อันนี้ เขาแบบมีตังค์เหรียญเยอะมาก
ใช่ แล้วคนที่
แต่แต่มัน
ที่เคยเปย์แกแกก็หายไปแล้ว
แต่ว่ามัน ต้องหาโอกาสแบบนานๆถึงจะได้อ่ะ
พวกไหนนะ
เขาจะมีเหรียญเยอะๆ แต่ว่า
เอาเบิ้งเอาสู่เบิ้ง อีหาไปต้มตุ๋นเอาเงินพเยจนได้เหรอ มึงเบิ้ง
ต้องขอค่าน้ำมัน
ก่อนล่ำหรือเปล่า ค่าเรียนล่ำ
เอาเอาเอา มึงไม่ต้องเขียนได้ปีหน้าเดี๋ยวกูเขียนเอง
ราคาเหรียญมันเยอะใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เสียดายเงินแหม
ว่าคันที่ไปเติมเหรียญแล้วส่งของขวัญให้โอนเป็นเงินสดมาได้หลายกว่า
แมน โอนไปเงินสดดีกว่า
ใช่
ใช่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณใจส้มค่ะ
ขอบคุณใจลาวที่เป็นพลัง
ขี้ฝุ่นอ้าย
เจนามลูกไส้ก็รอแท้
อือหือ
ปะ ปะปะ
อืม
เอา
หมดแล้ว
นัวกุญแจมา
ปะปะ ขี้ฝุ่น บ่ถิ่มบ่เลย
เออได้หลายปันไดมาหารกันเฮ้ย
เอาถิ่มบ่เลยบ่
มันกินไม่ได้แล้วคุณหลาย
จิ้มโรด